ไปนะคะ ห้า สี่ สาม สอง ยังไงคะ หน้างอเนี่ยค่ะ
ไหนๆก็โดนแล้วจุดธูปก่อนเดี๋ยวตอบ
อา
ล้อเล่น
อา
ล้อเล่นอยากเล่นบ้าง
อา
ก็ก็งง
อา
งงงงงงเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้รู้เรื่องแต่ว่ามีพี่นักข่าวอ่ะเขาอ่านก่อนแล้วเขาก็โทรมาหาผู้จัดการเรา
อืม
เราก็เลยแบบฮะอะไรเหรอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเสร็จทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเพจเนี้ยลงเราก็เลยเข้าไปอ่านแล้วไปอ่านแบบข้อมูล
อา อืม
พอเราอ่านปุ๊บเราก็แบบตอนแรกไล่ไล่ตามข้อเขา
อา
ข้อแรกทนจนเลิกแฟนอ่ะใช่อ่ะใช่อ่ะติ๊กก่อนใช่ข้อสองลงมาปุ๊บพูดแบบเขาเรียกอะไรเอาเหยียดเหยียดทีมงาน
อา อ๋อ อา เคยไหมนะ
ไม่นะ
อา
ปกติแกล้งทีมงานแล้วโดนทีมงานดุว่าเฌอเบลเป็นนางเอกเงี้ยเออเราชอบแกล้งทีมงานไม่น่าไม่ไม่ใช่
อา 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 ไม่น่าใช่ อา
เราชอบไปเล่นมุก
อา
ส่วนมากก็เลิกแบบทำงานอยู่แล้วช่วงว่างๆก็จะชอบไปยืนอยู่กับทีมไฟทีมกล้องชอบไปเล่นกับเขาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพูดพูดน้อยพูดยาก
อา อา
ต้องจุดธูปพูดแล้วก็เลยบอกว่าไอเนี้ยสวนทางกันเลยจุดธูปเหมือนกันแต่ให้หยุดพูด
อา อา
ใช่อันนี้ไม่ใช่เราละไอเนี้ยเรามั่นใจถ้าเกิดแบบพูดมากอะน่าจะเราอะไรเงี้ย
อา
นางเอกพูดไม่หยุดเออใช่ว่ะเงี้ยใช่
อา พอเป็นเรามันมีความรู้สึกใจเสียไหม?
ตอนแรกก็ใจเสียตกใจว่าแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรเราเราไปเผลอทำอะไรนิสัยไม่ดีใส่ใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ว่าเราพยายามระวังอะไรตลอดเวลาแล้วเราก็พยายามแบบดูแบบดูแลเอาใจใส่ทุกคนรอบตัวเราเพราะเรารู้สึกว่าคนทำงานรอบตัวเราเป็นเหมือนคนคนที่รู้จักเรามันเป็นใครคนหนึ่งในชีวิตของเราอะแล้วเราเลยบอกเฮ้ยเราไปทำอะไรไม่โอเคแล้วแบบเขาไม่ได้คุยกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะได้โทรไปที่กองเราจะได้คุยเราจะได้ถามเขาดูว่าเราไปเผลอทำพฤติกรรมไหนเราจะได้แก้ไขและปรับปรุงเพราะว่า
อา อืม อืม
คือเราก็อยู่ในวงการมาสิบเอ็ดปีอะคือหนูก็โชคดีว่ามีพี่ๆนักข่าวมีพี่ๆทุกคนคอยสอนคอยเตือนมีคนมาคอยบอกตลอดอย่างเช่นเมื่อก่อนหนูก็ภาษาไทยไม่แข็งแรงตอบแล้วมันทำให้เป็นข่าวเพราะว่าคนเข้าใจผิดเขาก็จะคอยบอกหนูว่าอย่าพูดอย่างนี้นะลูกต้องอย่างนี้นะลูกต้องบอกอย่างนี้นะลูกมันถึงจะถูกอะไรเงี้ยแล้วก็เวลานักข่าวถามหนูก็เป็นมนุษย์ที่แบบไม่เคยแบบว่าไม่ตอบเลยอะคือตอบตรงจนจนแบบว่าแทบจะไม่ได้ข่าวต่ออย่างคนอื่นเขาต้องกักงานแล้วก็ไปเอาอีเวนต์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม
เราไม่เคยเราตอบจบตั้งแต่อันแรกแล้วก็แบบอ้าวไม่ได้งานอีเวนต์ต่อไม่ได้เงินต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คือเบลซีเรียสกับเรื่องนี้มา ส มากพอสมควรเหมือนกัน
เออจริงๆเราไม่ได้ซีเรียสคือเรารู้ว่าคนรอบตัวเราอะไม่ไม่ได้เข้าใจเราผิด
อืม
แต่ว่าเราซีเรียสกับเอ่อคนที่ไม่รู้จักเราแล้วก็ไปคอมเมนต์หรือบอกว่าแบบเป็นเราแล้วแบบ
อืม
เฮ้ยคุณยังไม่เคยเจอคุณยังไม่เคยสัมผัสเราเลยแล้วคุณบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนแบบนั้นด้วยการอ่านข่าวแล้วจะคิดไปเองเลยอะไรเงี้ยเราก็จะเลยรู้สึกว่าเออมันมันไม่เคยเจอกันน่ะแล้วเขามาว่าเป็นเราแล้วแบบมันทำให้คนเข้าใจเราผิดเราก็เลยรู้สึกว่าเอออันอันเนี้ยเราก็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 เขาเรียกว่าซีเรียสห้าสิบไม่ซีเรียสห้าสิบเพราะหนึ่งมันไม่ใช่คนที่เรารู้จักแต่เราแค่รู้สึกว่า เขาก็คือคนดูที่ติดตามผลงานเราอะแล้วเขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับผลงานเราหรือเปล่าแบบคือมันอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ชอบเราจากข้างนอกแล้วไม่ติดตามผลงานซึ่งเราตั้งใจทำงานแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราอยากให้ดูผลงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหากับใครในกองใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เคยมีเพราะปกติหนูเป็นเด็กที่แบบว่าคือไม่รู้ไม่อะไรหรือเห็นเขาแบบว่าเราเป็นคนเอ่อเขาเรียกสัมผัสไว
ค่ะ
เราสังเกตว่าถ้าเกิดพี่คนนี้เริ่มนิ่งเริ่มไม่คุยกับเราเราก็จะเดินไปว่าเป็นอะไรหนูไปทำอะไรให้พี่ไม่โอเคหรือเปล่าหนูเผลอไปพูดอะไรหรือเปล่าคือหนูจะถามเขาอย่างงี้เลยแล้วถ้าเกิดเขาตอบหนูก็จะบอกเฮ้ยหนูขอโทษหนูไม่ได้หมายความว่าอย่างงี้หรืออะไรหนูก็จะได้อธิบายในมุมของหนูไปอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าเราเป็นคนหน้างอไหมคะ?
ไม่ยังคิดอยู่เลยว่าไอ้การทำหน้างอคือแบบต้องยังไงอะคือการทำตลอดเวลาจนคนบอกว่าเราเป็นนางเอกหน้างอเนี่ยเราเราก็เลยคิดว่าปกติอะเราจะเป็นคนแบบว่ายิ้มอะไรอย่างเงี้ยขนาดแบบว่าคนบอกว่าเฌอเบลล์ไปเปลี่ยนชุดหนูยังจะแบบไม่อย่างเงี้ยใส่เขาอย่างเงี้ยหนูยังแบบปากตอบไม่แต่หน้าก็คือยิ้มแย้มและคิกคักอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเหนื่อยแค่ไหนหรือป่วยไปกองหนูก็ไม่เคยทำหน้างอหรือแบบไม่เคยทำตัวว่าแบบออดๆแอดๆหนูคือแบบหนูก็ยังขำกับทีมงานปกติหนูก็เลยแบบอันเนี้ยไม่น่าใช่หนู
อา อา หรือว่าเวลาเราไม่ยิ้มแย้มมันดูดุ หรือว่ายังไง?
น่าจะเป็นไปได้บางทีมันก็เมื่อยแล้วก็บางทีฉีดโบท็อกซ์อะเนาะ
เฌอเบล
บางทีบางทีมันฉีดโบท็อกซ์อะแล้วแบบ
อา
มันตึง
อ๋อ ที่ไม่ยิ้มนี่คือมันตึงเอง
มันตึงหรือบางทีแบบว่า <chuckles> โบท็อกซ์หมอฉีดผิดจุดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้อะไรเงี้ย
บางทีแฟนคลับคนนั้นอาจจะบังเอิญไปเห็นตรงนั้นพอดี
ไปเห็นจุดนั้นแล้วก็คิดว่าเมื่อก่อนหน้านี้เฌอไม่ได้ทำเลสิกเฌอเพิ่งทำเลสิกตามา
อา
ก็พอตอนสายตาสั้นอะเราเวลาไม่ใส่แว่นไม่ใส่อะไรเงี้ยเราก็มองไม่เห็นใครแล้วก็จะหน้านิ่ง
อา
ใช่แล้วก็คิดว่าตอนนั้นอาจจะจะทำให้คนคิดว่าเราหน้างอได้แต่ว่าคือหนูทำเลสิกแล้วแต่หนูยังไม่มีโอกาสได้ไปกองไหน
อา
หนูหนูเลยแบบยังยังอะไรเงี้ย
มันเป็นยังไงอะ ภาพ มันไม่เห็นภาพอะค่ะ อยากเห็นภาพอะค่ะ เวลาแบบมันตึง ๆ มันแบบขรึม ๆ ยังไงอะ
เออได้ ก็เดินแบบสมมติเดินก็แบบ
เออได้ใช่
อา
แต่ว่านิ่งอย่างเงี้ยคือมองไม่ได้คือตอนนั้นมองไม่เห็นอะไรนะที่นิ่งอ่ะคือต้องระยะเนี้ยถึงจะเห็นระยะแบบเท่านี้ถึงจะเห็นเพราะฉะนั้นเวลาเดินแล้วไม่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ใส่แว่นก็คือแบบก็ไม่เห็น
<chuckles> อา อา ไม่ไม่ได้พร้อมบวกกับใครด้วย
ไม่ได้พร้อมบวกคือไม่เห็น
อา
ไม่เห็นต่อให้คุณยิ้มมาแต่หน้าไม่ได้อยู่อย่างระยะเนี้ยไม่รู้หรอกนะว่ายิ้ม
อา อา อา
ยืนห่างกันอย่างเงี้ยแล้วยิ้มมาก็แบบก็มองอย่างนี้จริงๆเพราะไม่เห็น
อา อา
ใช่แต่ว่านี่ทำเลสิกแล้วนะคะมันจะไม่มีกรณีนี้ค่ะ
อา ขออภัยไหมคะ คนที่แบบไปเห็นในช่วงจังหวะที่เราตึงแล้วแบบคิดไปว่าเป็นเรา
ขออภัยค่ะทำเลสิกแล้วนะคะถ้าสนถ้าอยากรู้ว่าทำที่ไหนถามมาได้ค่ะเดี๋ยวบอกค่ะ
อา อา
ทำแล้วทำเลสิกแล้วแล้วก็บางทีมันอาจจะแบบเป็นการตึงเพราะว่าเปลี่ยนหมออะไรเงี้ยโบท็อกมันเลยแบบว่าตาแข็งไปนิดนึงอะไรเงี้ยบางช่วง
อา อา อา
ใช่มันอาจจะมีแบบผิดนิดนึง
อา ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่หนูนะคะ
ไม่ใช่จ้า
อา
อ๋อเพราะว่าเขาบอกอันนี้ข้อหนึ่งที่เรารู้ไม่ใช่เขาบอกว่าย้ายค่าย
จ้ะ อา
แล้วคือเรายังไม่ได้ย้ายค่ายเราแค่หมดสัญญาแล้วเราเป็นฟรีแลนซ์แล้วยังไม่ได้ถ่ายที่ไหนเลยล่าสุดที่ถ่ายก็ของ
อา
Club Friday It Happened on Valentine ซึ่ง
ค่ะ
on ช่องวันเหมือนเดิม
อา
เราก็เลยคิดว่าไอ้ข้อนี้ก็ก็ยิ่งทำให้ชัดเจนว่าไม่ใช่เราชัวร์
คิดว่าจะกระทบกับงานไหมคะข่าวนี้?
หนูว่าไม่นะ เพราะคนที่เคยทำงานกับหนูหรือว่าใครที่เคยเจอพบเจอหนูเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าก็วันนี้ได้ตอบอะหนูก็เลยคิดว่ามันคงไม่กระทบแล้วแหละ เพราะวันนี้เราได้ออกมาชี้ชัด เพราะว่า
อืม
ตอนที่หนูโดนอะหนูก็รีบออกมาโพสต์ใน ไอ จี คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะแล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดเราพูดไลฟ์ไปอะเราอาจจะแบบพูดตอบอะไรที่มันไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบอย่างน้อยมาคุยกับพี่นักนักข่าวอะยังจี้หรือขยี้อะไรตรงที่แบบหนูแบบทำให้สงสัยได้
อา อา
แต่ถ้าตอบเองหนูอาจจะตอบไม่ดีพอก็เลยแบบโอเคเราก็ก็รอวันนี้ดีกว่า
แล้วเราเคยเห็นนักแสดงที่หน้างอไหมคะ?
หน้างอไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครอะแม่ปกติหนูอยู่กับทีมงานหนูอยู่กับตากล้องหนูอยู่กับทีมไฟ
อา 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 อา
คือหนูไม่ค่อยไปอยู่กับทีมนักแสดงอะ
อา
เราก็จะเป็นมนุษย์ที่แบบว่าไปอยู่กับพี่ตากล้องกับทีมไฟทีมเสื้อผ้าทีม
อา
prop อะไรเงี้ยหนูจะไปอยู่อย่างนั้น
อา อา
บางทีก็แบบหิวๆก็แบบบอกพี่ทีมไฟส้มตำถาดนึง
อา
แอบไปนั่งจกส้มตำกับทีมนู้นอะไรเงี้ยแต่กับนักแสดงคือเราก็สนิทกับนักแสดงแต่เราเป็นคนชอบอยู่กับทีมทีมงานมากกว่าเพราะว่าเราเรียนจบภาพยนตร์ด้วยไงเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบความแบบจริงใจของทีมงานชอบความแบบธรรมดาปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา โอเค อินเสิร์ต